เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ไม่ว่าเพื่อนๆผู้ฟังจะเป็นผู้ชายผู้หญิง หรือจริงๆแม้กระทั่งเพศที่สามเนี่ยก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าเนื้อหาในคลิปนี้ส่วนใหญ่พี่เข้มจะสื่อสารถึงผู้หญิง นะครับ เพราะว่ามันล้อตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับ แต่เพื่อนสามารถเอาไปใช้ได้หมด และที่นี่คืออู่ซ่อมความรักครับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์ยินดีต้อนรับ ความเดิมจาก part ที่แล้วเนี่ยที่พี่เข้มได้ทำคลิป Podcast ไปในเรื่องที่ว่าทำไมถึงมีแต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาจีบนะครับ ก็ใครก็ลองไปติดตามได้นะ ส่วน part เนี้ยจะเป็น part ที่เราเจาะลึกในเรื่องนี้ให้มันละเอียดขึ้นไปอีกโดย การที่เราจะแยกแยะไอ้พวกเสือทั้งหลาย ที่มันมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วมันมาหลอกเราเราจะแยกแยะมันยังไง หรือเราจะแยกแยะพวก ไอ้ที่มันไม่เสือก็ได้แต่พวกมันฟันแล้วทิ้งเนี่ย ยังไง ในชีวิตนี้ นะครับ เราจะแยกแยะพวกนี้ยังไง พี่เข้มได้รวบรวมนะ ออกมาประมาณห้าหัวข้อใหญ่ๆนะครับ ที่จะแยกแยะคนพวกนี้ออกจากคนดีๆคนธรรมดานะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาแฉนะแฉพฤติกรรมผู้ชาย เพราะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในในผู้ชายนะครับผู้หญิงไม่ค่อย ไม่ค่อยหลอกแต่ผู้หญิงหลอกก็มีแต่เจอน้อยกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเนาะที่มันหลอกเอาตัวเอาร่างกายนะ ฝรั่งเนี่ยเขาเรียกคนพวกนี้นะครับว่า hit and run hit hit and run แปลแปลเป็นไทยตรงๆก็ยังแปลว่าชนแล้วหนี นะ ตีแล้ววิ่ง <laughs> แต่ก็ไม่ต้องแปลนะครับมันแปลว่า เอ่อ เอ่อมีเขาเรียกอะไรมีเสร็จก็แยกทางครับหรืออีกคำหนึ่งก็คือ love M and leave M นะบางทีมันอาจจะไม่ได้มีสัญญาณที่ สามารถจับได้แบบเคลียร์หรือเป็น red flag นะแต่มันก็ยังสามารถที่จะพอคาดเดาได้บ้างจากพฤติกรรมเหล่านี้ ข้อแรกครับ lack of commitment คนพวกนี้เขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการวางแผนระยะยาวด้วยกันกับเรา และพยายามจะไม่มาสัมผัสสำรวจ feeling feeling คืออารมณ์นะความรู้สึกที่จริงจัง ของ partner ของเขาก็หมายถึงตัวเราเนี่ยถ้าเขาจะมาจีบเรา เขาจะไม่ไม่มีการวางแผนอะไรระยะยาวเลยจะไปเที่ยวไหนจะลงอะไรจะยังไง หรือ แม้กระทั่ง บางคนเนี่ย เขาเข้ามาหาเรา ต้องบอกเลยว่า มาแล้วพูดเลยว่า รักนี้เนี่ย ไม่จริงจังนะ เออ มันมีแค่เขาเรียกอะไรอะ friend of benefit นะ เออ ยุคนี้นิยมใช้กันด้วยวัยลงวัยรุ่น คนกงคนแก่ก็มี friend with benefit มาปรึกษาพี่เข้มนะ มีทุกรุ่นนะ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งส่วนมากจะเป็นฝ่ายหญิงเนี่ยเอาใจไปลงเล่นนะครับ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วมันคือสัญญาณแบบชัดเจนมาก คือ lack of commitment คนพวกนี้เขาไม่ได้วางแผนกับเราระยะยาวอยู่แล้ว พวก hit and run นะ พวกชนแล้วหนีนะครับ จะไม่มี commitment แต่ในขณะเดียวกันนะ เรายังอยู่ในข้อหนึ่งอยู่นะ ตรงข้ามเลย มาถึงโดดเข้ามา commitment เลยได้ไหม ไม่ได้ อันตรายมาก อันตรายพอๆกับพวก lack of commitment เผลอๆอันตรายกว่าด้วยซ้ำ เพราะพวก toxic relationship จะรีบเข้ามาแล้วผูกมัดเราทันที ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วพยายามจะผูกมัดเราเนี่ย เขาจะใช้วิธี love bombing พวก narcissist จะชอบชอบใช้นะครับ เจอบ่อยมากนะ เขาจะมาถึงบางทีมาบอกรักเลย บางทีเข้ามาเนี่ยมาโอ้โหมาแบบมาทำเหมือนรักเรานักหนา เพราะคนพวกนี้เขาขาดความรัก เขาขาดความมั่นใจ เขาขาดความ ความมองตัวเองในด้านดี เขาจึงต้องรีบเกี่ยวอะไรที่อยู่ข้างหน้าเอาไว้ ไม่ได้แปลว่าเขารักเรานักหนานะ เห็น ห้าวินาทีแรกมาบอกรักเนี่ย นี่ก็เป็นสัญญาณอันตรายนะครับ lack of commitment นะครับ หรือตรงข้ามก็คือรีบจัด commitment เนี่ยนะครับ สองอย่างนี้ไม่ดี แต่คนปกติเนี่ยจะต้องมีความสมดุล คือจะต้องมีการพูดคุยกันก่อน รู้จักตัวตนกันก่อนนะครับ พากันไปกิน เอ่อ กินข้าวนะ ไม่ใช่กินตับนะ กิน กินข้าวนี่หมายถึงว่าไปร้านอาหารนะ ไม่ได้ไปม่านรูด เอ่อ นั่นก็คือกินข้าวนะครับ เอ่อ เกิดขึ้นที่ร้านอาหารนะ เค เอฟ ซี หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วแต่ว่า เอ่อ เดทของแต่ละคนจะออกมาเป็นแบบไหน ไปคุยกันเพื่อได้สัมผัสตัวตนของเขา ให้มันรู้จักหัวนอนปลายตีนปลายเท้าก่อน เนี่ย ดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่ดูได้ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ ก็คือเรื่องของ commitment ขาดหรือเร็วเกินไป ข้อที่สองครับ จะเป็นเรื่องของการไม่ใส่ใจรายละเอียดของชีวิตส่วนตัว ไม่สนใจชีวิตส่วนตัวนะครับ คนพวกนี้จะไม่ถามคำถามที่แสดงถึงความสนใจในตัวตนของเรา ชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา เพื่อนของเรา รวมไปถึง เอ่อ อาจจะเป็นการงานหรือว่าพวกงานอดิเรกก็ได้ ขอแนะนำนิดนึงนะว่าจริงๆคนที่มีเสน่ห์แล้วเราอยากแสดงเสน่ห์ออกมาเนี่ย ไอ้พวกนี้แหละคือเสน่ห์แล้วทุกคนมองข้าม ทุกคนคิดว่าเสน่ห์นี่คือหน้าตา หรือผู้ชายบางคนเนี่ยหนักไปใหญ่เลย ผู้หญิงคงไม่จีบเราหรอกถ้าเราไม่มีเงินนะบางคนก็คิดอย่างนี้ไปเออก็ งงกับมัน จริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเรานะ งานงานอดิเรกครอบครัวเพื่อน จะต้องมีการรู้จักกันนะครับก็คือรู้หัวนอนปลายเท้านั่นแหละ ดูซิว่าครอบครัวเนี่ยอยู่กันยังไงเข้ากับครอบครัวเราได้ไหม ไม่ใช่พอโอ้โหไปถึงเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็โหเข่งศาสนาเหลือเกิน และไอ้เราก็เป็นคนที่แบบโอ้โหลันลาด้วยชอบเที่ยวปรากฏว่า ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเพราะเรื่องครอบครัว ครับ ไม่มารู้จักครอบครัวเราเลย นะ ทีนี้ อยากให้ระวังนิดนึงข้อนี้ก็ไม่สามารถวัดเสือได้ แต่ว่าวัดพวกชนแล้วหนีได้ แต่ว่าวัดพวกที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วอยากเลี้ยงพวกเลี้ยงไข้ความรักเนี่ยไม่ได้นะ เพราะอะไรเพราะพวกเลี้ยงไข้ความรักเนี่ยบางทีมันพาเราไปเจอครอบครัวมันแต่มันเตรียมกับพ่อแม่มันไว้ละ บอกว่าเฮ้ยพ่อแม่นี่อย่าหลุดนะคนเนี้ยแล้วพ่อแม่บางทีเห็นเห็นดีเห็นงามไปกับผู้ชาย <laughs> แกช่วยลูกโกหกอีกเพราะว่าแบบ สังคมไทยจริงๆต่างประเทศก็เป็นนะ โอ้โหพอลูกชายนี่ได้ผู้หญิงเยอะเป็นไงคุณแผนโอ้โหชื่นชมมันมันหล่อสิลูกเราเนี่ยแบบมีสาวมาติดเติม ได้ฟันสาวเติมๆอย่างเงี้ยใช่ไหม พ่อแม่บางทีแม่งสนับสนุนผู้ชายนะครับดังนั้นการไปบ้านผู้ชายเนี่ยวัดไม่ได้แต่อย่างน้อยมันมันคัดพวก hit and run ได้พวก hit and run จะไม่รู้จักไม่อยากรู้จักเพื่อนเราไม่อยากเอาเราไปเจอเพื่อนมัน ไม่อยากรู้จักชีวิตส่วนตัวของเรางานงานอดิเรกอะไรยังไงทำอะไร เห็นรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเห็นหน้าตาสวยมึงจะเอาอย่างเดียวนะครับ <laughs> คำหยาบ คนพวกนี้นะครับเขาจะไม่ใส่ใจใน personal life นะชีวิตส่วนตัวของเรา เขาจะไม่ถามคำถามพวกนี้เลย เขาจะไม่แสดงให้เห็นถึงความสนอกสนใจเลยนะครับดังนั้นข้อสองเนี่ยก็คัดได้ คัดพวก hit and run ได้นะครับแต่พวกเสืออาจต้องดูข้ออื่นประกอบนะ เพราะอย่างที่บอกนะแต่พวกเสือบางทีไปดูเพื่อนได้เอ้าแอด Facebook ได้ แต่ต้องดูว่า Facebook ของเขาเป็นเฟซปลอมเฟซจริง เพราะว่าบางคนเนี่ยแม่งสมัครเฟซใหม่มาอุ้ยฉันเล่นเฟซไม่เป็น จริงๆแล้วมีเฟซปลอมแต่ตัวมันมีเฟซหลัก อันนี้ก็เป็นวิธีดูได้เหมือนกัน นะอันนี้เป็นข้อสองนะครับ เอาไว้ส่องมาดูซิว่าเขามีความเกี่ยวดองหนองยุ่งกับ personal life ของเราได้แค่ไหน แต่ถ้ามาถึงแบบโอ้โหลึกลับเลยตัวตนไม่เปิดเผย แน่ละ <laughs> ให้ระวังไว้ให้ดีมันเป็น red flag นะครับ มันเป็น red flag บอกโลกส่วนตัวสูงเงี้ยโอ้ยนี่ต้องระวังให้เยอะเลย คำว่าโลกส่วนตัวสูงนี่พลาดกันมาหลายคนแล้ว <laughs> ผู้หญิงบอกผู้ชายเขาโลกส่วนตัวสูงค่ะพี่เข้ม มาปรึกษาพี่เข้มนะ โอ้โดนหลอกกันไปนะ เจ็บช้ำ อ่ะ ข้อที่สามครับ inconsistent behavior นะ พฤติกรรมไม่สอดคล้องกัน พฤติกรรมไม่สอดคล้องก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไร การโกหกอ่ะ พวกเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ การกระทำคำพูด มันไปคนละอย่างคนละทาง ไม่สอดคล้องกัน ทำให้เราสับสนและคาดเดาไม่ได้ในความสัมพันธ์ อันนี้พี่เข้ม อยากแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวว่าพี่เข้มเจอคนประเภทนี้มา เป็นคนคุย แล้วต้องรีบตัดทิ้งเลย คือเป็นคนที่พี่เข้มปลื้มมาเป็นสิบสิบปี แต่เขาทำพฤติกรรมนี้ใส่พี่เข้มนะ เขาจะใช้ เอ่อ เรียกว่าศีลธรรมจริยธรรมบางอย่างอะ เปลี่ยนเส้นทางศีลธรรม belief system ของเรานั่นแหละ เพื่อให้เราออก action บางอย่างที่เขาพึงพอใจ ก็คือ ให้ไปมีอะไรกับเขา หรือว่าให้ไปทำอะไรก็ได้ที่มันตอบตอบโจทย์เรื่องของเพศของเขาอะ เพราะบางคนเนี่ยมีความสุข โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์ บางคนมีความสุขจากการโชว์ของตัวเองให้เราดู นะครับ และเขาก็อยากโชว์ให้เราดูหน่อยรูปนี้ดูหน่อยรูปนั้นอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มีความสุขแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสิ่งเทียมเซ็กเหมือนกันนะ แล้วเขาก็บอกว่า ความรักอ่ะ มันก็เหมือนน้ำผึ้ง เอามือไปชิมชิมแตะได้ แต่อย่าโดดลงไป เอ้าคือ แล้วพ่อแม่มึง <laughs> พ่อแม่มึงรักกันยังไงอ่ะ พ่อแม่มึงจมน้ำผึ้งเหรอ มึงดูถูกพ่อแม่มึงอย่างนี้หรือเปล่า นี่นั่นคือสิ่งที่คาใจพี่เข้มมากนะครับ แล้วเขาก็บอกเออเข้มนี่ดูรูปนี้ของเราหน่อย <laughs> นี่นี่นี่คือเจอมากับตัวนะครับ เขาพยายามเปลี่ยนเส้นทางคำพูด แล้วเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะทำให้เราเกิดความสับสน ทำให้เราเดาทางไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนความคิดเปลี่ยน belief system ของเราเพื่อ ให้มัน ไปมี action ที่เขาต้องการ ก็คือผู้หญิงบางคนก็โดนหลอกไปมีเซ็กนะครับ ด้วยเรื่องพวกนี้ และอีกอีกนัยหนึ่งของ ข้อนี้ก็คือเขาโกหกเลย โกหกตรงๆเลยล่ะ แบบว่า ฉันน่ะยุ่งมากเลยช่วงนี้ทำงานหนักนะ อาจแต่พอเห็นอีกทีนึงโอ้โหไป นั่งตักกับสาวร้านคาราโอเกะ หมายความว่าไงว่าทำงานหนัก <laughs> อันนั้นคืองานมันเหรอนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือบอกว่าจะทำแล้วไม่ทำ บอกจะพูดแล้วไม่พูด หรือว่ามาพูดเรื่องอะไรอะศีลธรรมอะไรบิดๆเบี้ยวๆปลอมๆ ที่มัน คำพูดและพฤติกรรมมันก็จะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาทำมาพูดแบบนี้เลี้ยงไข้เราเอาไว้ แต่ดันไปจริงจังกับคนอีกคนหนึ่ง แต่อยากให้เราดูรูปเขาเพราะเขาสะใจที่ได้ประจานตัวเองมันเป็นรสนิยมของเขา เนี่ย มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าเขา จะล่าเรานะเราเป็นเหยื่อของเขานะครับ ให้ ให้เรารีบเอาตัวเองออกมานะครับอย่าไป อย่าไปเดาอย่าไปงง อย่าไป ตีความว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาก็รักเราเดี๋ยวเขาอยู่ตรงนี้ สำหรับคนที่แบบมี มีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาจีบเนี่ย แล้วคุณเกิดจับได้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีไม้เด็ดด้วยนะอยู่ในข้อนี้เหมือนกันนะครับคือ เอ่อการกระทำและคำพูดไม่สอดคล้องเขาบอกว่าเขาจะหย่ากับเมียแล้วนะครับแล้วก็ให้เรารอเนี่ยอยู่ด้วยกันแยกห้อง ไม่ได้รักกันหรอกอยู่เพื่อลูก จริงๆเขาอาจจะระหองระแหงกันวันสองวันก็ได้ แต่การที่เขาอยู่ที่นั่นน่ะมันแปลว่าใจเขายังอยู่แปลว่าลึกๆแล้วเขาอยากคาดหวังว่ามันจะต้องดี หรือไม่ เขาโกหกเมีย เพื่อให้เราอยู่ตรงนั้นนี่คือการเลี้ยงไข้ความรัก การเลี้ยงไข้ความรักเนี่ยถือเป็นอีกแคตตากรีหนึ่งของของหัวข้อที่สามของเราหัวข้อที่สามของเราละเอียดมากนะ มีทั้งการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกอะไรศีลธรรมจริยธรรม เส้นทางความคิดของเรา belief system ของเรานะครับมีทั้งการแบบโกหก แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ บอกว่าจะเลี้ยงไข้ความรักอ่ะ นี่ก็คือจัดอยู่ในข้อสามทั้งหมดเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอ้โหใครเจอข้อสามเอาไว้ต้องบอกเลยว่าเป็น red flag นะ เสียกันมาเท่าไหร่กับคำว่าเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกกับเมียที่บ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลิกกันแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่ารอเป็นห้าปีสิบปีก็มีนะ แล้วพอถึงเวลาจริงๆมันมันไปเอาเมียเดิมของมัน โดยมากก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยเพราะว่าเมียเดิมเขามี เขาเรียกอะไรอ่ะมีไอ้ intimacy เขาเหนียวอ่ะ intimacy แปลแปลไทยว่า ความผูกพันอ่ะเขาเหนียวนะ แต่ passion มันอาจจะหมดลงเขาเลยต้องมาหาระบายข้างนอก แล้วคนสวยๆอย่างเราเนี่ยก็มักจะเป็นเหยื่อนะครับ นี่ข้อที่สามนะถ้าใครฟังไม่ทันย้อนฟังได้นะครับต่อไปข้อที่สี่ครับ การสื่อสารไม่เพียงพอ การสื่อสารการพูดคุยเนี่ย communication เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญ บางคนเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะ discussing อ่ะเอ่อโต้เถียงหรือพูดในเรื่อง topic ที่ละเอียดอ่อน เกี่ยวกับสภาพจิตใจของเรา หรือว่ามาเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิต ข้อนี้จะดูได้หลังจากที่เราเดทกันไปสักระยะหนึ่งแล้ว เริ่มเริ่มสนิทกันแล้ว เท่านั้น ถ้าเขาไม่ยอมสนิทนี่ก็กลับไปข้อแรกนะ เป็นอันตรายข้อแรกนะครับ เขา lack of commitment นะครับ แต่ถ้าเขาต้องการจะ commitment จริงๆ แล้ว ลองดูซิว่าข้อสี่เนี่ย เขาสามารถที่จะปลอบประโลมจิตใจอะไรเราได้ไหม เคลียร์ เอ่อ เคลียร์เรื่องที่มันแถลงการลึกได้ไหม เป็นกัลยาณมิตรให้เราได้หรือเปล่า หรือว่ามาถึงโอ้โหจะเอาอย่างเดียวเลย จะมา จะมาเสียบมาแทงเราอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ยอม คุย ไม่ยอม support จิตใจเราเวลาที่เราเศร้า นี่ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะ พยายามจะหลีกเลี่ยง topic ที่ sensitive ไง ให้เราอยู่ตรงนั้นด้วยความ สนุกสนานร่าเริง แต่เรื่องราวทุกๆของเราไม่ฟัง เขาจะปัดตกปัดทิ้งหันหน้าหนีและไม่คิดที่จะแก้ไข ไม่แม้แต่จะรับฟัง อันนี้ก็เป็นสัญญาณอันตราย มันแปลว่าเขาไม่ใส่ใจความรู้สึกของเรานะ อย่าไปคิดว่าเอ้ยนี่ผู้ชายเย็นชา เสร็จมาเท่าไหร่แล้วกับคำว่าผู้ชายเย็นชา เออ ดูหนังเกาหลีป่ะ นายเย็นชากับ กับสาวกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม กับนายเย็นชา ความเย็นชาที่เย็นชาจนเกินไปเนี่ยมันมันแสดงให้เห็นว่า คือต่อให้เขามาจริงจังก็ตามเนี่ยจริงๆการผูกครอบครัว การรักษาการการคงคู่อ่ะ มันก็ยากนะ ต่อให้เขาไม่ได้ ไม่ได้ hit and run น่ะไม่ได้ฟันแล้วทิ้ง การคงคู่กันก็ยากนะ คุณก็จะเอ๊ะทำไมคนนี้มันมันไม่ฟังเราเลยมันมันไม่มี ความเห็นอกเห็นใจเราเลย มันดูไม่ใส่ใจเราเลย ไม่แม้แต่จะรับฟัง ไอ้พวกนี้นี่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ อย่างเราป่วยเงี้ยเอาป่วยมึงไปหาหมอมึงบอกอะไรกูอ๋อนี่แหละนี่แหละนี่ก็ผู้ชายเย็นชา เสร็จมาเท่าไหร่แล้วกับคำว่าเย็นชา เป็นสิ่งที่แหมน่ากลัวมาก นี่คือข้อที่สี่นะ หน้าต่อไปข้อที่ห้าครับเขาจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ avoiding responsibility นะครับ พวกเขาจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งนั้นในความสัมพันธ์ และเขาก็จะโทษเราด้วย ตำหนิ แม้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเขาจะโยนความผิดให้เรา แม้กระทั่งเวลาที่เราอยากคอมมิตใช่ไหมและเขาไม่คอมมิตเขาก็จะโยนมาให้เราว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้ก็จะเป็นการโทษเรา และตอนนี้เวลาที่ใครไปรับฟังฝั่งนู้นเนี่ย คุณจะรู้สึก low self esteem low self esteem คือจิตคุณจะตกอะคุณก็จะโทษตัวเองด้วย คุณก็จะโทษตัวเอง โดยเฉพาะบางคนที่แบบ low self-esteem อยู่แล้ว คุณก็จะยิ่งโทษตัวเองหนักไปใหญ่ แล้วบางคนเวลาที่คุณทุกข์เวลาที่คุณเศร้าเนี่ยเวลาเขามาง้อนิดนึง คุณก็จะรู้สึกถูกสูบฉีด รู้สึกโอ้โห รู้สึกมันพองโตหัวใจนี้ รู้สึกว่าโลกนี้เหมือนมีคิวปิดมาอุ้มขึ้นมานะจากขุมนรกนะครับ แต่เขาไม่ได้อุ้มไปไหนหรอก เขาอุ้มไปไว้ในตำแหน่งที่แบบจะเลี้ยงไข้คุณเอาไว้นะครับ จริงสี่ข้อแรกนี่ก็เห็นชัดนะ เขาก็จะเลี้ยงคุณไว้ไม่ให้ไปไหนเนี่ยด้วยความโกหกต่างๆ แต่ตัวเขาจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบทุกอย่าง แล้วโทษเราด้วย บางคนเนี่ยเจอข้อห้าเนี่ยเจอหนักๆเลยคือโดนไล่ให้ไปทำแท้งบ้างนะอุ้ยคำนี้พูดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว channel แบนเราหรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าพี่เข้มลองพูดแล้วกันเนาะยังไงก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของคนดูเนาะเขาจะหลีกเลี่ยงนะแล้วก็โทษเรานะแม้ว่าเวลาที่เราจะ commit แล้ว commit ไม่ติดนะครับเขาก็จะบอกเป็นเพราะเราอย่างนั้นเป็นเพราะเราอย่างนี้เป็นเพราะเธอเนี่ยมันรีบอันนั้นอันนี้นะครับก็อะไรก็ได้ที่โทษโยนมาให้เราอ่ะเขาจะทำหมดสิ่งสำคัญที่อยากรู้ไว้ว่าคือห้าข้อเนี่ยเป็นข้อที่พี่เข้ม list ขึ้นมานะครับแล้วมักจะปรากฏบ่อยมักจะเจอบ่อยนะถ้าคุณกังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องมีการขอคำปรึกษานะจากเพื่อนจากครอบครัวนะครับแล้วก็มาดูกันเป็นเคส by เคสแต่โดยหัวข้อกว้างๆที่เจอเยอะๆเนี่ยพี่เข้มก็ได้ list เอาไว้ห้าข้อนะครับให้เพื่อนลองเอาไปพิจารณาดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับเอ๊ะดูซิว่าเขาบอกว่าเขาทำงานเขาทำงานหนักเขาบ้างาน เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูงมันจริงหรือเปล่าที่เขาพูดนะครับต้องมีการ recheck แล้วคนที่โปร่งใสเนี่ยคือเขาจะต้อง recheck ได้ถ้าใครที่ไม่โปร่งใส recheck ไม่ได้อันนี้ก็เป็น red flag ที่เราต้องระวังเขาจะไม่ให้ recheck เลยข้อหนึ่งถึงข้อห้าปล่อยให้มันคลุมเครือมีพื้นที่คลุมเครือเยอะมากพวกนี้อันตราย <laughs> ครบถ้วนแล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะแล้วใครที่เจอเรื่องแบบนี้โอ้ยพี่เข้มขามันครบห้าข้อเลยหรือบางคนเป็นผู้ชายมาฟังแล้วลองเอากลับกลับกันใช้ก็ได้เหมือนกันเนาะโอ้ยพี่เข้มครับผมทำใจไม่ได้เลยผมอกหักทำยังไงดีครับ channel ของเราก็มีโพสต์หรือมีพูดเรื่อง move on เอาไว้แล้วเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับใครตรวจจับเจอสัญญาณนี้อยากให้เพื่อนๆชิ่งให้ไวนะครับเพราะชีวิตของเรามีคุณค่าชีวิตของเรามีความหมายเราจึงต้องรักตัวเองเมื่อเราเจอคนที่มันไม่ได้รักเราไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยไม่ได้มีกัลยาณมิตรให้เราเขาก็ไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆของเราไป ดังนั้นนะครับเอาอีกเคล็ดลับหนึ่งนะแถมให้อีกนิดหนึ่ง ถ้าเรากลัวว่าเขาจะหลอกเงินเราอย่าอย่าให้เงินเขา ไม่ต้องให้ นะให้ระวังไว้ก่อนก็ได้พวกพวกขอยืมเงินก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้า เรากลัวว่าเขาจะหลอกฟันเรา ก็ยังไม่ต้องให้ตัวคนพวกนี้พวกชนแล้วหนีจะรอเราได้ไม่นาน พวกเสือๆจะรอเราได้ไม่นาน พอมันรู้ว่าเหยื่อกินไม่ได้มันจะไปหาตัวใหม่อ่ะถือว่าเป็นข้อที่หกข้อแถมแต่มันเป็นเรื่องสำคัญนะข้อที่หกนี้ก็เป็นเป็นเป็นการจำแนกที่สำคัญนะครับถามว่ารอนานเท่าไหร่ โดยส่วนมากแล้วก็คือประมาณ สามถึงหก เดือน ซึ่งจำนวนเดือนในที่นี้คือ เป็นเลขของวันที่คุณคุยกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่คุณคุยวันหนึ่ง แล้วอีกหกเดือนผ่านไปมาทักสวัสดีคำหนึ่ง โอแปลว่าหนูหนูคุยกับเขาหกเดือนแล้วค่ะพี่เข้ม เนี่ยหกเดือนที่แล้วหนูพูดสวัสดีเนี่ยวันนี้ครบหกเดือนแล้วก็พูดสวัสดีคำเป็นสองคำหนูคุยกันมาเยอะแล้วรู้จักเขามาดีแล้ว ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หกเดือนในความหมายนะหกเดือนในที่นี้คือ คือ มันมันต้องเป็นการรู้จักกันแบบทีๆอ่ะ แล้วก็รู้จักตัวตนจริงๆอ่ะจริงๆจำจำนวนเดือนเนี่ยไม่ควรเอามาวัดนะ ดูซิว่าเรารู้จักครอบครัวตัวตนของเขาแค่ไหนตามข้อที่สอง โอเคนะครับก็ครบถ้วนแล้วครบถ้วนแล้วจริงๆกับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าติดตามอู่ซ่อมความรักนะครับพี่เข้มหรือช่างเข้มจะมา แฉนะครับพฤติกรรมผู้ชายแฉความรัก แฉสารเคมีในสมองนะครับด้วยหลักจิตวิทยา ด้วยประสบการณ์ที่ให้ความให้คำปรึกษา เพื่อนๆมาตั้งแต่สมัยที่ ยังไม่เรียนจิตวิทยาเลย และเพื่อนๆอกหักมาร้องไห้ใส่เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในอู่ซ่อมความรักถ้าใครชอบดูดวงเชิญบ้านอาคม เจอกันครับสวัสดีด้วยครับ